มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยมากเลย คือผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถึงอยากจะใส่ปุ๋ยตอนที่ต้นไม้มันออกดอกแล้ว ยิ่งเป็นผลไม้ที่ออกตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ย พอมันออกดอกปุ๊บ เริ่มที่จะหาปุ๋ยมาใส่แล้ว อันนี้ฉีดพ่นได้ไหม เอาฮอร์โมนฉีดพ่นได้ไหม เอาปุ๋ยน้ำฉีดพ่นได้ไหม ผมก็เลยสงสัยว่าทำไมคุณถึงไม่ดูแลต้นไม้ก่อนที่มันจะออกดอกล่ะ คือเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าเออช่วงเดือนเนี้ยน่ามันน่าจะออกดอกนะ ทำไมเราถึงไม่วางแผนสักเดือนหนึ่งก่อน คือใส่ไว้สักเดือนหนึ่งก่อน คือถ้าเกิดว่าเป็นพี่น้องเกษตรกรที่เขารู้ช่วงเวลาการออกดอกของต้นไม้เนี่ย เขาจะใช้วิธีการราดสาร ไอ้ช่วงราดสารนั่นแหละคือเขากะไว้แล้วครับว่าเออสักเดือนหน้าเนี่ยดอกจะออกแล้ว แต่เขาจะไม่ราดสารตอนที่ดอกมันออกแล้วจริงไหม เขาจะราดตอนก่อนที่ดอกมันออก แต่ก็มีพี่น้องเกษตรกรหลายๆคนเหมือนกันนะที่เขาทักมาหาผมว่าเนี่ยต้นไม้เขาดอกออกแล้วจะต้องใส่ปุ๋ยอะไร บอกได้ตรงนี้นะครับว่าไม่ควรใส่ปุ๋ยตอนที่ต้นไม้ออกดอก อันนี้คือหลักทั่วไป แต่ยกเว้นต้นไม้บางประเภทที่มันสามารถที่จะใส่ปุ๋ยตอนออกดอกได้ อย่างเช่นแตงกวา อย่างเช่นถั่วบางชนิด อย่างเช่นมะเขือบางชนิดที่ดอกมันแข็งแรงอยู่แล้ว ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คือหลักการมันเป็นแบบนี้ครับการที่ต้นไม้มันออกดอกขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันมีความสมดุลระหว่างไนโตรเจนกับคาร์บอนหรือ ซี เอ็น ratio เนี่ยมันสมดุลแล้วมันเหมาะสมที่จะออกดอกแล้ว ต้นไม้มันก็เลยออกดอกออกมาครับ มันเกิดจากความสมดุลของธาตุอาหารเรียบร้อยแล้ว มันถึงออกดอกออกมา ถ้าเกิดวันที่ออกดอกเราดันไปใส่ปุ๋ย แสดงว่าความสมดุลระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจนเนี่ยมันจะสูญเสียไปทันทีครับ คาร์บอนอาจจะมากกว่าไนโตรเจนอาจจะมากกว่า ต้นไม้มันต้องมานั่งเซตค่าธาตุอาหารใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะมันมีธาตุอาหารเพิ่ม ไอเหตุการณ์แบบนี้มันจะทำให้ต้นไม้ช็อก พอต้นไม้ช็อกปุ๊บรู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกว่าตัวเองมันไม่สมบูรณ์ กลายเป็นว่ามันจะทิ้งดอกทันทีครับ อันนี้คือหลักการของต้นไม้เลย ถ้าเกิดมันรู้สึกไม่ปลอดภัยปุ๊บมันทิ้งดอกทันที แล้วการที่เราเอาปุ๋ยไปลงดินตอนที่มันออกดอก มันสร้างความไม่สมดุลของธาตุอาหารของต้นไม้ ต้นไม้รู้สึกไม่ปลอดภัยทิ้งดอกทันที โดยเฉพาะถ้าเราไปฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบ โดนดอกปุ๊บเสร็จเลยนะครับ ดอกจะร่วงทันทีเลย ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คือพอเวลามันบานออกมาใช่ไหมมันก็จะมีเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย เกสรตัวผู้ส่วนมากแล้วมักจะเป็นผง นักจะเป็นแบบละอองออกไปให้มันปลิวๆออกไป แล้วลองคิดดูสิครับว่าถ้าผงโดนน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเหนียวเหมือนคราบขี้ฝุ่นน่ะ คราบขี้ฝุ่นโดนน้ำปุ๊บเหนียว เมื่อเหนียวมันก็ลอยออกไปไม่ได้ พอลอยออกไปไม่ได้การผสมพันธุ์มันก็จะไม่เกิด อย่าว่าแต่ปุ๋ยน้ำเลยครับ ขนาดน้ำฝนที่ไม่มีอะไรเจือปนน่ะหล่นลงมาใส่ปุ๊บ มันก็ร่วงแล้วครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของน้ำฝนเนี่ยมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น น้ำฝนพอมันชะลงมาเนี่ยมันไม่ได้ชะมาเพียงแค่น้ำครับ มันชะไนโตรเจนลงมาด้วย เพราะว่าในอากาศเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นธาตุอาหารไนโตรเจน มันจะชะไนโตรเจนมาด้วย พอไนโตรเจนตกลงพื้นปุ๊บ มันดูดซึมไนโตรเจน เกิดความไม่สมดุลระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจนครับ ไนโตรเจนสูงกว่า มันทิ้งดอกทันทีแล้วแตกยอดใหม่เลยฮะ เห็นไหมครับ เพียงแค่ไนโตรเจนนิดเดียวมันก็ไม่ได้ ช่วงที่มันออกดอกจึงเป็นอะไรที่มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อมากที่สุดครับ เราอย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลยครับ เราจะไปยุ่งกับมันอีกครั้งหนึ่งเมื่อมันติดลูกแล้ว อ้าว ตอนนี้เนี่ยดอกฉันกลัวดอกมันก็จะร่วงนะสิ มันจะมีอะไรช่วยได้ไหม ช่วยไม่ได้เลยครับ มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติ เราช่วยอะไรไม่ได้ บางอย่างธรรมชาติสรรสร้าง เราไม่สามารถที่จะไปเอาชนะธรรมชาติได้ ต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงธรรมชาติสรรสร้าง และแบบนี้เราจะแก้ได้ยังไงล่ะ กลัวดอกจะร่วง ถ้าร่วงก็ปล่อยให้มันร่วงไปครับ เราทำอะไรไม่ได้นะฮะ เราจะไปบำรุงมันได้อีกทีหนึ่งตอนที่มันติดผลแล้ว คือผสมเกสรตัวผู้ตัวเมียเรียบร้อยแล้วติดผลแล้ว อันนั้นเราค่อยฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบที่เอาไว้บำรุงดอกบำรุงผล เพิ่มแคลเซียมโบรอนให้เขา แล้วก็ฉีดต่อเนื่องเลยครับแล้วปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าฤดูกาลหน้างวดหน้า plan เลยครับ สมมุติว่าเรา plan ไว้แล้วว่าต้นไม้ต้นนี้ดอกมันจะออกช่วงเดือนมกราเดือนธันวาเราฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบได้เลยครับ บำรุงอัดให้เต็มที่ เอาปุ๋ยเม็ดหว่านลงไป เอา F plus แคลเซียมโบรอนที่กระตุ้นกระตุกดอกฉีดพ่นไปเลยครับ ก่อนที่มันจะออกดอกประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วัน ฉีดพ่นไปเลย เราต้อง plan นะ เราต้อง plan ต้องวางแผนก่อน ก่อนที่เขาจะผลิดอกติดดอก เราต้อง plan ก่อนครับ หว่านปุ๋ยให้เต็มที่ พอตอนออกดอกปล่อยเลยครับ ลุ้นเลยฮะ ถ้ายังร่วงอยู่แสดงว่าช่วงก่อนหน้านี้เราบำรุงของเขาไม่ไม่เต็มที่ แต่ถ้าเกิดเราบำรุงกับเขาเต็มที่นะ ดอกมันจะร่วงได้น้อย แล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติ เราจะไปบำรุงเขาอีกครั้งหนึ่งตอนที่ติดผลเรียบร้อยแล้วเท่านั้น ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงทำดอกปล่อยไว้เลยครับ ปล่อยตามธรรมชาติ อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไป ติดผลเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครที่มีไอเดียเพิ่มเติม มีเทคนิคหรือวิธีการอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มาบอกใต้ล่างได้เลยนะฮะว่าตอนที่ช่วงติดดอกแล้วเนี่ยเราจะใส่อะไรยังไงได้บ้าง ถึงทำให้ดอกมันไม่ร่วงอะไรอย่างนี้ก็มาแชร์กันได้เลยนะ ส่วนผลิตภัณฑ์ของจอห์นคอยผมไม่แนะนำให้ใส่สักตัวเดียว ด้วยเหตุผลที่ผมพูดมาทั้งคลิปวิดีโอ และด้วยเหตุผลว่าเพื่อกันตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆไปใส่ปุ๋ยของจอห์นคอยปุ๊บแล้วดอกร่วงแล้วเพื่อนๆมาโทษผมอย่างเงี้ย อันนี้ผมรับผิดชอบไม่ไหวเนาะฮะ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ใส่ตอนช่วงติดดอกแล้ว ไปบำรุงอีกครั้งตอนที่ติดผลแล้วเรียบร้อยค่อยบำรุงอีกที แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ